สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องปายนะคะ <laughs> โอ้ยเสียงไม่มีแล้ววันนี้ มื้อนี้อาจสิเล่นช้าเพราะว่า โอ้ยคือมืดแท้รถลำโพงยังมาไม่ถึงนะคะ เราจะไปหาอะไรกินก่อน ผู้ใดนะแฮะ
อ้าว ลักย่างตามหลังมาเฮ็ดหยัง
คือมืดแท้วะ
ฮะ
มันคือมืดแท้
ทำไมเป็นไร
มันมืดอะ
มันมืด
อู้มืดแบบมืดเลยอะ
แสดงว่ากล้องบ่ดี
<coughs> ก็ดีมามา
หายไปไสเบิดมื้อ
แหม นอน
นอน
หัวแต่ตื่น
ตื่น ตื่นกี่โมง
เพิ่งตื่นเลยเนี่ย
หกโมงแลง ตื่นมา
อ๋อเบิ่งคนมาจองแล้ว
ขออนุญาตเดี๋ยว
นี่ยังไง
ระวัง
โอ้โห ขออนุญาตค่ะว่าศาสตร์ก็ได้เฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
เออ ถ่ายๆไปเถอะเดี๋ยวมันก็ขึ้น
มันมืดมากเลยนะ
แสดงว่าหน้าจอมันปรับไม่เป็น อันนี้เขาเป็นทีมงานเขาเข้ามาเป็นทีมต่างไง
โหคือแบบเอามาจอง จองเพียบเลยนะวันเนี้ย
เอาอีหลีได้ถ้าภูแล้วเปลี่ยนมันมันจะเป็นแล้วเราต้องปรับ
เออวันนี้เป็นงานงิ้วด้วย ไปดูในวัดก่อนไม่มีอะไรกิน
ในวัดไม่มีอะไร
ไปดูมาแล้วเหรอ
แต่มันบ่มีอีหยัง
มีนิดเดียวเอง
พาไปฟังผลบันทึกภาพไปซื้อกินกระสุน
โอ้โห เมื่อวานก็หนีลิขสิทธิ์แล้วนะ
กระซางสิภาพไป
เออไอ้พวกเขา
มื้ออื่นสิตื่นจักโมงกะว่า
เออหนีแจ้งแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้โทรหาหลายสิบสายแล้วนะ
ถ้า เอาตู่กระบุรถมันบ่ฮ้อนแหมคันฮ้อนน่ะตื่นเร็วอีหลี
ก็มันไม่ร้อนไง ก็มันเย็นสบายไงก็เลยคิดว่าอีเหลือมันบ่หนาวลงมาจากรถ
มันรถมันไม่ถูกแดดไงวันเนี้ย มันเลยแบบ
บ่อยากขึ้นไปดอกเทิงรถ
มันเลย ก็เลยแบบเย็น
ได้ยินอีเหลียสปอยแล้วไม่อยากขึ้นไปเลย
ปกติอะเวลาขึ้นรถแล้วนอนใช่ไหม มันจะร้อนไงแล้วแบบมันจะตื่นเร็ว สองวันแล้วนะ
ได้แล้วอากาศ ยี่สิบองศาตลอดมื้อ พอตกแลงมาเหลือ
โอ๊ย กู ฉันไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับเสียง
แมน
โอ๊ย ขอโทษนะคะ
เฮ้ยขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องพี่ฟุ๊ก
จักบาทวะน่ะ
อุ๊ย
เราเราต้องใช้ไหม
ใช้
ใช้เหรอใช้ทำอะไร
เวลาเดินก็ถือได้ไง เราไม่ต้องมันเหนื่อยอย่างเงี้ย
ช้อปปี้
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ
ช้อปปี้หนาวนะเย็นเจี๊ยบด้วย เนี่ยอันนั้นมันนี่อย่าง
โอ้โฮ
เฮ้ยเพิ่นเล่นก็ช่างเสียงดนตรีตีกันขนาดนี้ไม่มีลิขสิทธิ์แน่นอน
โอ้
นาน
ว้าย ผู้ใดอีก
โอ้ ย
โอ้ยสอนหางเคียง
อิหยังเนี่ย
โอ้ยสอนหางเคียง หางเคียงเด้าดิให้เด้าเข้า
มาเจอพอดีเลยเอ้า
สางเอียงหางเคียงไทยสนามเข้าเด้า
ซ้อมคือได้ผ่า
หางเคียงดีดีให้ โอ้ยได้นางแนมดูเดือนพี่ชายเตือนใจยำมากเดียนแต่คำเคยช้ำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเบาต่อกันคืนหนึ่งนั้นกระเดือนเด่นสดใสนวลพะไม้ในตาส่องมาแย่งเพลินจำคืนละนั้นได้หรือเปล่าพี่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวาแสนรักแสนห่วงน้องยาสน้อยบ้านนาคนที่ชื่อเดือนเตือนใจอายยามเดือนไงได้เห็นคิดเห็นแต่กี้มีน้องอยู่เคียงเห็นนกเอียงเคียงโคจูจีดูก็มีความสุขอยู่บนตาลต้นส่วนตัวอายแสนอายเอียงอ้อยพี่ค่อยแต่น้องคนนั้นเสื้อเดือนมีเรือนละไม่มีน้องอยู่ก็เหมือนกับหมูไม่มีหมวดภูมิหัวใจมันเต้นตามตูมทุกวันนอนกลุ้มห่วงหาแต่เดือนวันขึ้นเคลื่อนพี่ค่อยเดือนคือเก่าพี่ชายนั่งเศร้าน้ำเจ้าบ่จางกองฟางสองเราเคยนั่งเปิดละครฟังเสียงหลังนั่งพิงพระเอกเขาบอกรัก
หนูมาลองอยู่นี่
ไปจักหน่อยไหม
จริงทำไมน้องนิ่งไม่มีเสียงอายสายตาน้องมองชายอ่อนอ่อยตาจะหวานดังอ้อยชายห้อยห่วงหาจากว่าท่าบ้านโคมไฟล้นคอยบนสวนทานส่งถึงเดือนเจ้าเงาใจท้อคนล้อไว้วันกระสันนั่งเศร้าน้ำเจ้าจังเกินนั่งสะเอินกอดเขาเงาง้อยหัวใจลอยน้องเดือนกระดังเหมือนคนป่าหน้าพาเดือนยังหวนกลับถึงเดือนลาลาบลาเพียงชั่วยามยอดยอดแม่แต่นี่น้องเดือนสองอามแต่พี่เดือนสามไม่มีข่าวข่าวลมหนาวพัดโชยโบยโบพี่เพียงนั่งโศกอยู่บนคันนาสาเดือนเจ้าไปรับลาจนออกพรรษาเริ่มสิ้นงแก่นแก่นแม่นหอกพี่ชัยหมอกใจมวนจนฝนสั่งฟ้าคอยท่าแต่สาวทุกแม่เจ้าหนาวลวงทรงเย็นตั้งเวียนสาวเดือนก็เต่าเคลื่อนเฮือนบาน
กลัวบ่
วันวานพี่ได้ยินข่าวว่าเดือนน้องเจ้าอยู่สุขสำราญ มีแฟนเป็นผู้จัดการอยู่แถวหนองคานย่านพระประแดงเสียแห้งอายไหมค่อยแต่ตัวเดือนตะวันผู้พ่อคนโก้หล่อเราส่วนเบาเท่าเจ้าหนุ่มส้มหน้านอนนักษาน้องไล่ก็อยู่ไปทวนกันแม่ยอดยอดยอดมวนมวนมวน มวนมวน มวนมวน
บ่หยอดบ่ได้ละเด้
ความฝันละนานคืออดีตพระเจ้าได้กี่ละชีวิตเส้นทางให้เดินสาวนาน้องนางนาบ้านเนื้อนางลางลาไปไกล รู้ไหมเมื่อคืนเดือนสองพี่นั่งเมื่อมองแสงของดวงเดือนความจำละมาย้ำใจเตือนไม่รู้ใจเดือนทำไมวกวนจนเดือนคอยก็ลอยลงมาทำมียังจำน้องเบาหวานแววว่าหัวลมพัดโยกระดาวนวงสองในลมพัดโยกระดาวนวงสองในกระดังใจน้องเนื้อกระดังใจไม่ใจอายใจไม่ใจอาย โอ้ยสอนหางเคียง หางเคียงดีดดีให้ คือตุ๊กตาซัก
ตุ๊กตาล้มลุก
บอ ตุ๊กตาไม่ไพ่ไหม เฮ็ดเฮ็ด อาจารย์หมอพี่น้องหางหมองไว้ลงบาด
เหนื่อย
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะหมอลำจลาญาติพี่น้องยามตะเวนอ่อนๆที่ไปดีใจผู้ใดมา
เอ้า
จากไกลนอนไปสาม
อิหยังเนี่ย
รถบัสจอดข้างกำแพงรถบัสจอดข้างกำแพง
ยอดแม่ ยอดแม่
เยอะแยะ
ยอดเลย
แต่ก่อนเอง
เร็ว <laughs> ยอดไม่ได้ให้เต้น โอ้ย
โอ้มือพี่เดียวอ่านแล้วจ้างคนได้การแล้ว
สารต่อ สารต่อ
สารต่อ
สารสารต่อหมอลำทางเขาพนมดงรัก
อาหนาวปานนั้นบ่อ้าย
นั่นได้ก็
หนาวปานนั้นบ่
เนี่ยก็ดู
หนาวปานนั้นบ่
หนาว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 อากาศเย็นแห้งเลย
โอ้ย โอ้ยฮะ
ทายอยู่อ่ะ
อ๋อถ่ายถ่ายอยู่
แค้นแค้นอยู่ตั้งรถบัสพี่น้อง ช่วงนี้ขาดแค้นนะจักหน่อยค่ะ
ไม่ได้เอามา
โอ้ย
เปิดคลิปนะเปิดคลิปนะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาซอย พ่อไอ้แม่เพิ่นเปิดหมวกนะครับ พอดีว่า
เปิดมาพอดีเปิดมาใส่
ผ่านมาพอดีไป
ไป
เท่า
โอ้ย
เอาล่ำได้ดีวะ ไป
สนุกเปิดมาพอดีสายลมมาเด้อ
โอ้ยเป็นทาง โอ้ยเป็นทางกาดำน้อยลอยเหลือไม่ไผ่ไม่ไผ่จะไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่ก็ไล่ลงลองน้ำขอเด้อเท่าใหญ่ยกเขียนไข่เมืองใหญ่กรุงศรี ยกเขียนไข่เมืองใหญ่กรุงศรีได้ตาแล้วรถนี้เที่ยวชมหงวังกาดำน้อยรถนี้เนื้อของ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 แม่นอยากเข้าน้องบอกน้องละขอลองยายขอเธอใหญ่หาออกยมตาขอเธอใหญ่หาออกยมตอกได้บอกแค่พังเงาเงามาบังบัวผู้คนลำนำหลงสะกดเนื้อแก่นสะกดละอับปัญญา เท่ากับราคาดำนะห้องนอนหลังฟ้าอรุณนี้เธออยู่ วันหลังอารังอรุณเลยบอกให้เขาตามตอกตอกตามประตูขอให้ยายมาขอดูอรุณเป็นผู้เท่ากับกาดำอรุณเป็นผู้เท่ากับกาดำจนเพียงนี้บุญมามาพอละกาดำได้กูทอนละล้นละกาแสนคนโลกกันในโลกอิจฉาคนโลกกันในโลกอิจฉาวาสนาไว้มันแข่งกันบ่มีใดแข่งกันบ่มีใด อันนี้น้ำแน่นะ
เปิดหมวกเปิดหมวกเปิดหมวกแล้วค่ะพี่น้อง เปลี่ยนมือเหรอคะเปลี่ยนมือเหรอคะ
ขออนุญาตบัตรซ้ำครับ
มาค่ะพี่น้อง
เอาอาจารย์พ่นห้อง
ห้องตัวมาเลย
อาจารย์พ่นเสียต่ออาจารย์ตังต่อบัดนี้
ซอยพี่น้องเปิดเปิดเปิดหมวกค่ะพี่น้อง โอ้ รีบพิมพ์ไม่ได้เลยนี่นะ กูระวังด้วย
เนี่ยนำใจร่มหนาวมันกะคักโลด
ตายแล้วกูแก วันนี้
โอ๊ย ม่วนจับย้วยเลย
แล้วก็ ก็จะขอลงคลิป
ท่านอยากไปไสอยู่ ฮะ
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คลิปยาวแล้ว
เออช่องน้องปายลงแล้ว ก็สร้างช่องนี้เอาไว้ก่อน <laughs>
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากฝากช่องให้เนี่ย
ฝากช่องน้องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official ด้วยนะครับฮะเอาติ
บ่ฝากช่องข่อยนี่แหม
อ่าฝากช่องน้องปายลำเพลิน
ฝากช่องข่อยเนี่ย
Official ด้วยนะครับ อัน อันจาก เดี๋ยวนะ สิว่าจั่งใดวะ เออ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคอมเมนต์แล้วกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เข้า Official ได้แล้วแม่นบ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย